นี่นะคะมาอัปเดต อันนี้เป็น ฤาษีผสมค่ะ ก็ไม่กี่วันเองเนี่ยที่ทำคลิปไปที่ช่องดาวบ้านนานะคะ ก็ประมาณ สัก3วันเองนะ ท่านผู้ชมไปดูกันได้นะที่ทำคลิปเกี่ยวกับ ขยายกิ่งขยายพรมเปอร์เซีย เอ้ยไม่ใช่ ขยายฤาษีผสมค่ะ หลายอย่างจัดงง ก็ ลากมาแล้วนะคะ ไวดีแท้เนาะนี่ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องชำลงดินเลยนะคะชำในเนี้ย ในน้ำค่ะ รากมาเร็วมากๆเลย ก็อย่าลืมนะ เอาไว้ร่มๆค่ะ นี่อันนี้เราทิ่มไว้เฉยๆก็เป็นนะคะนี่เห็นไหม ทิ่มไว้เฉยๆก็เป็น เนี่ยค่ะ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะคะ แล้วก็สีสวยมากๆเลยกับฤาษีผสมค่ะ เดี๋ยวดูที่เรา ชำด้วย นี่กันมั่งวะ ชำด้วยใบไม่น่าจะ work นะคะเนี่ย ถ้าจะให้ชำด้วยใบน่าจะต้องตัดเป็นข้อๆนะคะ เพราะว่าชำแบบนี้รู้สึกว่า ไม่เห็นจะ รากมาเลยนะ เราจริงๆคิดว่ารากน่าจะมาได้นะ แต่มันเน่าค่ะ ไม่น่าจะได้แล้วเนาะ สำหรับใบแก่ๆก็เด็ดทิ้งไปได้นะคะ อย่างที่เคยบอกไว้ จะได้ออกใบใหม่ค่ะ การเลี้ยงก็ง่ายๆเลย ชอบแดดนะคะ ยิ่งได้แดดเขาทนแดดได้มากเท่าไหร่เนี่ย สีเขาก็จะสดสวยแบบนี้ค่ะ อันนี้ที่เรา ปลูกลงดินไว้นะ ก็เริ่มที่จะ งามแล้ว เก็บไว้ก่อน สีนี้นะคะเลี้ยงง่ายมากๆเลยสีเนี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะมีสีออก อม <laughs> เวลาเขาโดนแดดดีๆก็เป็นสีชมพูนะคะ แต่อันนี้มันสีออกยังไงก็ไม่รู้ตุ่นๆนิดๆ แต่ก็พอได้ค่ะ เนี่ย เวลาเขาเจอ แดดเขาจะเป็นสีนี้นะคะ สีเขาจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ตามสภาพแดดและอากาศค่ะ สวยงามมากๆเลย ก็เป็นอีกต้นไม้ที่น่าหามาปลูกมากๆเลย ขยายพันธุ์ก็ง่ายสุดๆเลยล่ะค่ะเนี่ยค่ะ รากมาแล้วนะคะ ไวมากๆเลย ลองหามาปลูกกันดูนะคะฤาษีผสมค่ะ